ตัว ที ซี เอ็ม เอ ก็คือไทย Manufacturing Cement Manufacturing Association ก็คือการรวมตัวกันของผู้ผลิต ของประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ในการที่จะมาทำกิจกรรมแล้วก็ดำเนินนโยบายที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องผลักดันประเทศให้เคลื่อนไปทาง ตามทางด้าน global นะครับหลักๆเองเนี่ยเรามีอยู่สักสามเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยก็ที่อยู่ข้างหลังพวกเราเนี่ยก็คือเรื่องการทิศทางของการพัฒนาตัว low carbon product นะฮะหรือว่าปูนลดโลกร้อนนะครับที่พวกเราอาจจะเริ่มคุ้นเคยกันในชื่อของตัวไฮดรอลิกซีเมนต์นะครับอันนี้เองเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปล่อยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่บรรยากาศเนี่ยลดลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบสาม คือปีหน้าเนี่ยเราทั้งทุกสมาชิกนะฮะร่วมกับทางภาครัฐนะฮะโดยเฉพาะทางกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมนะฮะและก็กระทรวงเกษตรก็มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับที่จะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงหนึ่งล้านตันนะฮะ หนึ่งล้านตันภายในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอันนี้ก็ต่อยอดมาจากเป้าหมายเดิมที่เราทำประสบความสำเร็จไปแล้วเมื่อ ต้นปีที่แล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะเดินต่อหลังจากบรรลุ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่หนึ่งล้านตันแล้วเนี่ยคือเราจะ ยกเลิกนะครับการผลิต ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ประเภทปกติ แล้วก็ไปเริ่มผลิตเฉพาะปูนที่เป็นปูนลดโลกร้อนทั้งหมด อันนี้ก็จะเริ่มในปีหนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็แสดงว่าอีกปีเดียวเท่านั้นนะฮะที่เราประเทศเราก็จะ ก้าวข้ามไปใช้ตัว low carbon cement ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ แผนของประเทศที่เรียกว่าตัว เอ็น ดี ซี นะฮะที่ทางท่านนายกไปประกาศไว้ที่ คอป ยี่สิบหก แล้วก็จะไปโชว์ผลงานว่าเราได้ดำเนินการอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เป็นผลเป็นรูปธรรมที่ คอป ยี่สิบเจ็ด นะครับทั้งที่เป็นนโยบายก็คือเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะฮะเรามีการพัฒนาเหมืองร่วมกันนะครับในผู้ผลิตทุกรายนะฮะเพื่อให้ใช้ทรัพยากรอย่างมีประโยชน์สูงสุดโดยไม่ต้องเว้นตัว Buffer zone นะฮะเพราะงั้นเวลาเราใช้ประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะพัฒนาเป็นแหล่งน้ำนะฮะแล้วก็ให้ใช้ที่ผ่านมาก็มีการนำแหล่งน้ำจากของอุตสาหกรรมซีเมนต์ไปใช้ทางเกษตรช่วยเกษตรกรในในช่วงหน้าแล้งนะครับได้อย่างดีนะฮะสุดท้ายเลยก็คือเราเองปวารณาตัวนะฮะอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่จะช่วยบริหารจัดการเรื่อง waste ของประเทศ เพราะว่าจุดแข็งของอุตสาหกรรมซีเมนต์ก็คือมี operating มีอุณหภูมิในการ operate เนี่ยอยู่ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย องศา ซึ่งเขาจะสามารถจัดการกับพวก waste ต่างๆ ที่มีค่าที่มันอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะเผาไปหมดนะฮะแล้วก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของปูนเม็ดนะฮะปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกเนี่ยก็จริงๆก็คือปกติเวลาเราผลิตซีเมนต์เนี่ยเขาจะผลิตปูนเม็ดออกมาก่อน นะฮะปูนเม็ดนี่ก็เหมือนกับสารสารตั้งต้นที่มีความเข้มข้น แล้วก็จะมาบด ผสมกับสารผสมไม่ว่าจะเป็น หินปูนไม่ว่าจะเป็น additive ตัวอื่นๆยิปซัมอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวปูนลดโลกร้อนหรือปูนไฮดรอลิกซีเมนต์เองเนี่ยใช้ใช้ปูนเม็ดน้อยลง เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีในการผลิตรวมถึงเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเข้ามานะฮะเราสามารถที่จะเติมวัสดุทดแทนอื่นๆ ที่ทดแทนปูนเม็ดเนี่ยได้เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เองเนี่ยเป็นการที่เราช่วยประหยัดพลังงานในการที่จะใช้ปูนเม็ดนะฮะ